สวัสดี สวัสดีครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผม เคดี้ไทยแลนด์เกตซิล ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ่อ บอกไม่ถูกเหมือนกัน เนี่ยแต่รู้เนี่ยเมเมกากับซิลล่าเนี่ยแหละ คนก็พยายามดูผมเล่นนะ ผมเล่นเป็น ไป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  ย่อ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 หลบ godzilla ก่อน godzilla มันจะพ่นไฟนะ เย้ย มาสิ มาเดมาเด ต่อยเข้าไป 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 เฮ้ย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 ย่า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  ย่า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  yes เรียบร้อยครับทุกคน ดู โฆษณา สุดยอดไปละ กดไลค์ให้เยอะๆเลยแล้วก็กด subscribe ให้ผมเพิ่มด้วยผมอยากมี subscribe โอเคไปละ